ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาตั้งค่าตามคนดังตามนักสตรีมเมอร์อีกแล้วนะครับและวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็นทางด้านของ Killua นะครับเนาะที่พี่จะมาตั้งตามในวันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าของKillua นะครับที่แบบว่าสายไฮไลท์สายซีหรือว่าสายดึงหัวนะครับเรียกได้ว่าไม่ควรพลาดนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าของ Killua นะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าถามหาตั้งค่าของ Killua มานานนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าคลิปนี้ได้ตอบโจทย์แล้วนะครับแล้วก็มาทำให้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากว่าจะได้ตั้งค่ามาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าได้ไปศึกษานะครับเนาะไม่ใช่ศึกษานะครับก็คือศึกษาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็จะได้มานะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าของ Killua นี่นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็คือฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็แบบว่าจะจัดหนักจัดเต็มให้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าของ Killua นะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดเต็มให้แน่นอนนะครับเนาะผลการ test นะครับเนาะไม่ต้องพูดถึงนะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวดีมากๆนะครับเนาะเอาง่ายๆก็คือผ่านนะครับเนาะและทุกคนสามารถตั้งตามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระบบ iOS หรือว่าระบบ Android นะครับก็สามารถตั้งตามกันได้หมดเลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่จะเริ่มจากการตอบสนองก่อนเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการตอบสนองนะครับเนาะอาจจะเป็นจุดใจกลางหลักในการตั้งค่าแล้วนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมาเริ่มในจุดนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า Killua นะครับเนาะอันแรกมอมรอบนะครับ Killua ใส่อยู่ที่200นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าของ Killua patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ใส่อยู่ที่200นะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของมอมรอบนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถตั้งตามกันได้นะครับเนาะทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้ามันเร็วเกินไปสามารถปรับลงมาได้นะครับเนาะแล้วก็อันต่อมาเป็นกล้อง red dot นะครับกล้อง red dot Killua ใส่อยู่ที่200เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถใส่ตามกันได้นะครับเนาะก็ถือว่าเข้าหัวดีเหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากล้อง red dot นะครับเนาะเป็นกล้องที่แบบว่าติดมากระปืนตอนแรกเลยนะครับที่ไม่ได้ใส่ scope ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับเรียกว่ากล้อง red dot หรือว่าทุกคนนะครับเนาะก็คือเอาไปดึงหัวนะครับเรียกว่านะครับเนาะก็คือกล้อง red dot แล้วก็ one shot เลยนะครับเนาะก็ใช้กล้อง red dot ทั้งหมดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับจะเข้าไปช่วยเรานะครับเนาะและสักต่อมาเป็น scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับให้เราตั้งอยู่ที่ 190 นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า scope คูณ2นะครับตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับ190นะครับเนาะก็คือสามารถยิงได้ใช้งานได้นะครับเนาะและพี่ลองไป test มาแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเข้าหัวดีเหมือนกันนะครับเนาะก็ไม่คิดว่าจะเข้าหัวดีนะครับแต่ก็เข้าหัวดีผ่านนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งได้อยู่ที่190นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลุดจากกล้อง red dot มาก็ต้องได้ใช้ scope คูณ2เข้าช่วยนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณ4นะครับเนาะเมื่อตัวคนเท่ามดนะครับก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งได้เหมือนกันนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่190นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่อยากได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าเข้าหัวดีเหมือนกันนะครับเนาะตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงหัวได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคน เพราะว่าบางคนก็เล่น Woodpecker อะไรประมาณนี้นะครับที่มี scope คูณ4อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับก็สามารถดึงหัวได้นะครับเนาะ SKS หรือว่า SVD นะครับเนาะแล้วก็ Woodpecker อะไรประมาณนี้นะครับมันมี scope คูณ4 VS อะไรประมาณนี้นะครับมี scope คูณ4นะครับก็สามารถดึงหัวได้นะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับใส่อยู่ที่200นะครับถ้าคนไหนคิดว่ามันเร็วเกินไปปรับมาเป็น100แทนได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่า200นะครับเนาะมันอาจจะเร็วจนเกินไปนะครับถ้าคนไหนไม่ถนัด sniper นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่แน่นะครับเนาะแต่ละเกมเราลงไปได้ sniper ก็มีนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเนาะกับการโดดร่มลงไปนะครับก็คือบางที่โดดลงไปไม่ได้สะดุดก็มีนะครับส่วนอันสุดท้ายอยากตั้งก็ตั้งอยู่ที่200นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาการควบคุมพี่จะแนะนำแล้วกันนะครับก็คือการควบคุมนะครับอันแรกใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่2ให้แสดงเมื่อ scope อันที่3ให้เปิดอันที่4ให้เปิดอันที่5ให้เปิดนะครับแล้วก็อันที่6นะครับเนาะก็ให้เราเปิดอันที่7ให้เราเปิดอันที่8ให้เราเปิดอันที่9ให้เราปิดส่วนอันที่10นะครับเนาะก็ให้เราเปิดแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้านอกเหนือจากนี้นะครับไม่ต้องถามพี่นะครับก็คือนอกเหนือจากนี้นะครับเนาะสามารถตั้งได้ตามใจนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่เป็นไรนะครับเนาะไม่ไปยุ่งเกี่ยวแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหนึ่งเลยตั้งได้ตามใจนะครับเนาะแต่ที่พี่แนะนำมาให้ตั้งตามพี่ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าที่พี่แนะนำมานะครับเนาะมีการ test นะครับเนาะและก็มีการนะครับเนาะผ่านขบวนการหลายๆอย่างนะครับเนาะมันลงตัวแล้วนะครับทุกคนก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่แบบว่าอยากฝืนตั้งแบบคนอื่นนะครับเนาะหรือว่าอยากตั้งตามใจนะครับก็สามารถตั้งได้ในจุดอื่นนะครับแต่ไม่ใช่จุดนี้นะครับจุดนี้พี่ขอละกันนะครับเนาะให้ตั้งตามพี่ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นขนาดปุ่มยิงกันบ้างนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับก็มี3ขนาดให้นะครับก็คือมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับตั้งอยู่ที่49นะครับเนาะมือถือที่ผลิตออกมาหน้าจอปัจจุบันนะครับหรือว่าที่ทุกคนเล่นกันอยู่ในปัจจุบันนะครับตั้งอยู่ที่59ได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเล่นใน iPad หรือว่าในคอมตั้งอยู่ที่69ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้ประมาณนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับตำแหน่งการวางปุ่มตอนนี้พี่ขีดไว้ให้แล้วนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกกันบ้างนะครับสำหรับกราฟิกนะครับเนาะมือถือไม่แรงตั้งไปราบรื่นไปเลยนะครับเนาะมือถือกลางๆเล่นได้กระตุกบ้างนะครับก็ ตั้งราบรื่นหรือว่ามาตรฐานไปได้นะครับเนาะส่วนมือถือแรกๆนะครับเนาะก็แนะนำให้ตั้งระดับสูงปิดแค่เงาพอนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นการตั้งกราฟิกนะครับต้องได้ตั้งนะครับถ้าไม่ตั้งก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับมันจะกระตุกมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับอันนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ DPI นะครับเนาะสำหรับเรื่อง DPI นะครับอยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากตั้งละกันนะครับก็คือ DPI iOS นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับสำหรับ DPI iOS นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับแล้วก็ DPI Android นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับก็ลองปรับดูได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ DPI Android นะครับเนาะตั้งประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าสามารถตั้งกันได้ทุกคนแน่นอนนะครับแต่ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับตั้งค่านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าผลการ test ออกมานะครับเนาะก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าคนดังคนไหนอีกนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้ละกันนะครับเพราะว่าพี่ไปหามาได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าคนดังคนไหนนะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าตั้งค่าคนอื่นนะครับพี่ก็จะตั้งค่าตามนะครับก็อย่างที่หาข้อมูลมาได้นะครับผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย